มันมาแอบอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ตาแตกหรอก
นี่ไงศพหนึ่งดิ มีศพหนึ่งดิ
เฮ้ยอย่างโหด
โอ้
เอาเรื่อง
มันเหลืออีกตัวเนี่ย อีกตัวยังลอยนวล
<laughs> มันก็รอพี่นั่นแหละ มาดมเดี๋ยวนี้
ไปแคป อ้า
แต่ว่าเคยซื้อที่ไอทีซิตี้อ่ะมันเปลี่ยนให้เลยอ่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออ เปลี่ยน
โอ้ยติดไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ อันนี้คือแอดไว้ เปลี่ยน
แอดไว้
ได้
ไหนวะ ตายแล้วสเตลแตก
เร็ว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 
หน้าห้างแน่เลย ยังไงเห็นละ เนตมากูตายนะ ทำไมจอมันย้วยอย่างเงี้ย
ตายยังยัง
ยัง
เฮ้ยอะไรวะ
อะไร
แพ้ล่ะ โอ้ยิงมันได้เหรอ
ไม่รู้ดิ
อ้าว
ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวเสร็จจะกลับไปดู มีของกินไหมเนี่ยก่อนตายเนี่ย
กูกินจานไปก่อนนู้นเนี่ย ตายแล้วมั้ง
โอ้ต้องประหยัดแล้วล่ะ ลูกหมดแล้ว
ตายแล้วเก็บของมันออกได้เลย จริง
ตายเว้ย
เออ ลองแฮกแล้ว
ทิ้งกระเป๋านี่ด้วย
น่าจะปวดหัวนะเนี่ย โอ้หล่อเท่
โอ้หล่อเท่ด้วยเราเนี่ย ฉันอยากจะเอาไปทุกอย่างเลย
พี่ของเราทั้งนั้น
ถึงว่ามันยิงไกลแท้ มันมีสโคปนี่เอง
เทิร์นเบบี้เทิร์น
มันเทิร์นได้ปะกระเป๋าเนี่ย
แต่ไปดิ อู้หล่อเท่สุด
OIP
ๆป้าดำไปครึ่งตัว <laughs> เมื่อกี้
โอ้ แม่งตายไวจริงถ้าโดนอ่ะ
ไปเอามาพาดอะครึ่งซี่ไปแล้วอะ
เออ
อ๋อมีตรงนี้ด้วย
แต่แคปน่าจะเอาไปแดกแล้วข้างล่าง
เรือ
เนี่ยเรียบร้อย คุยหมดแล้วสแคปเวน
ใช่อะ อุ้ม
ตอนไหนไม่รู้มีป่ะ
เสียงในปั๊มพี่
อยู่ในปั๊มใช่ไหม
มีเสียงในปั๊มอยู่แว่วๆน่ะเสียงวิ่ง น่ะเสียงหอบ คนวะพี่หอบอย่างเงี้ย
คน
วางโดเนทนะ What the fuck
พี่อยู่ตรงไหนกันนะอ๋อเห็น
โยอยู่
อยู่ตรง
แล้วเห็นแล้ว
ริมกำแพง
ถังขยะ
เอ้ยอ๋อ
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้าง ทางเปิดไฟ ข้างประตูเปิดไฟอ่ะข้างเปิดไฟ
ตึกเปิดไฟได้ไหมมีใครอยู่ใกล้ไหม
ฝั่งฝั่งปั๊ม
ใช่ใช่เตอร์อยู่หลังกิบเบอร์พิเตอร์ไม่ออกมาน่าจะเห็น
ยังไม่เห็นวะ
อยู่ข้างนอก
นั่งอยู่
ฝั่งปั๊มใช่
ข้างในเจ๊
หน้าประตูเลยข้างนอกพี่นั่งอยู่หน้าประตูเลย
ไหมพี่
ตรงทางห้องเปิดไฟเลยเหรอ
เน็ตไป
ใช่ จ่า
ตาย
ไม่ตาย
มันตาย
ไอ้จ่าพี่มันคือไอ้จ่า
สวยไป
ไอ้จ้า
อุ้ย
เฮ้ยจ้อ พี่ก็จะมารับตรงนี้ละ
นี่ AP 50 เมตรขอบคุณครับ
ไป มาเดินเนาะ
ใช่ใช่มาเดินผมอยู่ กำแพงลวดหนาม รอมันพีคอยู่
ที่มีคนมาจากทางฝั่งดอมนะ
โอเค
ถ้างั้นต้องยัดเลยไหม งั้นเราชิบหายไปเนี่ย
ป่ะยัด
ฝั่งขวาพี่ล่าสุดอยู่ในนั้นเลย อยู่ในนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนข้างบน
ผมพีคก่อน
อ่า
ผมไปละ
อ่า อ๋อไม่ใช่เฮียไปก็ไอ้นี่
มันอยู่แถวนี้เลยพี่ ผมเอาก่อน ผมตาย
ตายมันตาย
สวยสวยพี่สวยสวย ปืนพิษไอ้เหี้ย
กูติดมึงเนี่ยแหละ ยิงก็ไม่ได้ อันนี้ใครยิง
คนมามันอยู่ตรงแถวแถวถังขี้ข้างปั๊ม
ถังที่ข้างปั๊ม
ไม่รู้สแคปหรือเปล่า แต่มีเดินอยู่อะ
แล้วมันไม่ได้เข้ามาทักเหรอ
ไม่
ไม่เข้าหรอก
ไม่ทักไม่ทายเลยจ้ะ
อืม
โอ้โห
โอ้โหสัตว์
เนี่ยเสียงเกินอะ
อืมเสียเกินข้างล่างพี่ เนี่ยสไลด์อยู่ข้างล่าง
ป่ะ
เสียงเกินวิ่งขึ้นมาแล้ว
ใครยิงอันเนี้ย
ใครยิงอ่ะ
มัน
มันยิงมันยิง
มัน
ใต้ตีนเราเลยพี่
เดี๋ยวพี่แกล้งวิ่งไป
ข้างล่างเลย
มันจะขึ้นดอกกูใช่ไหม
ตาย
ตัวอีกตัวอีกตัว ผมพีคนะพี่
อ่ะ
โอเคมันอยู่นี่แหละตรงบันไดแล้วพีคเจอ
หนึ่งสอง ไอ้เชี่ยอยู่ไหนวะข้างล่าง
มีหลายตัวหลายตัว ตายตัวหนึ่ง
สวยสวยพี่
อุ๊ยกูตายมันอยู่ชั้นสาม
มันอยู่ไหน
บันได
แล้ว
Пацаны, да он там совсем ёбу дал! Валить надо его!
Башка болит. Бухать надо меньше.
Щеми перцов! На, блядь, жри, сука!
เนี่ยเปลี่ยน เนี่ย เหี้ย จะทำคำถามไหม
มันเข้าไอ้อะไรวะเทควะ
เทคโฮใช่
เออ
หลังบันไดเลื่อน ไป
โอ้ โหดว่ะ
มันเห็นเราแล้วป่ะ
เห็นเราได้ไงอ่ะเปิดแฮกปะเนี่ย
น่าจะเห็นหัวพี่ เป็นในอุลิ
ก็ เออ
ยิงใครอ่ะ
คิดได้แหละ
โอเค
ของสแคป
ยิงตีนยิงตีนยิงตีนท่องไว้ยิงตีนยิงตีนยิงตีน
ยิงตีนยิงตีนแต่มันอยู่หลังกล่องนะพี่
ยิงแขนยิงแขน
Quest อะไรต้องยิงตีน
โอ้ลูก
<laughs> ไม่มี quest
RIP มามั่ง
เอาลูกลิฟต์มา
อ๋อ
ไม่เคยเล่นน่ะเล่นแต่ลูก AP
อัดอกไปเลย
ยัดหน้าอย่างเดียว หน้าใครวะไม่โดน
หน้าบันไดหน้าบันได
Вали кепку!
อ๋อสแคป ใครวะหน้าออกพี่เต้ย
กูนี่กูโอ้อ๋อ
โอ้ตกใจหมดเลยได้ยินเสียงอยู่
พี่เข้ามาเทคโฮเดอร์
พี่บอกว่า
อืมกำลังตาม
เออ
เฮ้ยของเกลี้ยงแล้ววะ
ไปแลมบูเซ่นนะ
อ่า
อืม
เออ
ตายถูกไหม
เหรอ
ใช่แลมบูเซ่นแลมบูเซ่น ดักอยู่
พี่มาสปอร์ต
คืออะไรอ่ะ
มันอยู่ลาบูเซ่นพี่มีคน
ลูกซอง สองตัวป่ะแบงค์
ลูกบีที
เหมือนจะวิ่งเลย
ลูก9บีที
ไปทางไอห้องวางหมวก
อ่า
โดนนัดเดียวเลยเข้าหัว ไม่รู้มีกี่ตัว
เดี๋ยวพี่จะไปทางอ้อมไปทางยิมนะแบบ
กูอยู่ตรงยิมแล้วแหละ
เอาเหรอ
นี่ใครเนตอ่ะพี่เหรอ
พี่เนี่ยไปพี่อยู่ห้องรถถังแล้วตอนนี้
โอเค พี่อยู่ยิมนะ
ห้องวางหมวกสุดทางไม่เห็น อาจจะอยู่ตรงห้องแต่งตัวเสื้อผ้า
ไปแล้ว
แต่งตัวเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่า คนเข้าลาบูเส้น
นะฮะ บีบไปค่อยๆบีบไป
คลิปมาลาบูเส้นเลยครับเราจะค่อยๆดันไป
อ่าชิปเดินมาอยู่เทคโค
เฮ้ยหรือว่า drop ของน้องก็ดีกว่าไหม
ยัง
เล่นไปก่อนก็ได้พี่
เอาก่อนเอาก่อน
มาแล้ว
Шалава!
ไปเอาของไปก่อนเลยก่อนเลยได้ละ ไป
เพื่อนยิง scav ไปกี่ตัวเมื่อกี้
ตัวเดียวครับ
เอ่อจิ๊บเห็นอ๋อ scav แคปมั้ง
โอ้โห
ตรงไหนล่ะ
อ่าทางข้างหน้าเราอ่ะ
ตรงศพแบงค์ตรงศพแบงค์ เชี่ยมาได้ไงทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยวะ คน ระวังนะระวังนะวิ่งไปทางฝั่ง
มันไปไหนละ
เอ่อน่าจะไอเทคอะไรวะเทคโคมั้ง
อืมอืมอืม
โอ้ยใช่ใช่ใช่โอ้ยเจ็บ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  มันห้องมืดเทคโคอะ
โอเค ตึงไว้ตึงไว้ มันจะได้ไม่ต้องจุกอีก ไปตัวนึง
ตายไหม
ไม่รู้ตัวเดียวกันเปล่า อาจจะมีอีกตัวนี้มันอยู่หน้าบันไดเลื่อน
ไปอยู่หลังแล้ว
เนี่ยแล้วกูยิงหน้าไปแก ซ้อนไว้ซ้อนไว้นะ
ทิปอยู่วะ
ไม่ไม่พี่จิ๊บอยู่ไอห้องเสื้อผ้า
อยู่ที่เดิม รีวิวสปอร์ตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มีที่วิ่งกันเนาะ
ใช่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 
อืมพี่เปิดไฟวิ่ง
เจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน
มันจะวิ่งผ่านตรงนี้ไปจิ๊บ
ไม่ไม่ไม่ได้มาพี่
ตัวเดียวน่าจะตัวเดียว
มันจะตัวนั้นแหละเท่านั้น มันไม่ใส่หมวกใช่ไหม
ไหนพี่อยู่ปะ
ผมไม่เห็นตัวเลยพี่
อ้าวแกไม่ได้ดูโปรไฟล์เหรอ
ปืนอะไรนะ
อ๋อไม่ได้ดูใช้ลูก 9 BT
9BT ไม่ใช่ตัวนี้ ไอทาลิกอะเหี้ยเนี่ย อ๋อใช่ใช่ตัวนี้แหละแบงค์ปืนพก
โอเคครับ
มองไม่เห็นแล้ววะเปิดไฟเนี่ย
หมดแล้วตัวนี้แหละ เคลียร์ตรงนี้
แสดงว่ามันรอเราไปก่อนเหรอเนี่ยมันถึงมา
ได้
ร้ายจริง
ผมวิ่งอ้อมเลยเหรอเนี่ย
ขอไปโหลดลูกก่อนนะ มันจุกไปจุกมาต้องอ้อมอย่างนี้แหละไม่งั้นไม่วิ่งตามดมตูดมันอยู่แล้ว ดี สลิก ข้างในสี่ สี่ยัดไส้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ลิเกนี่หว่า
<laughs>
ดีนะเมื่อกี้ <chuckles> ของเต็มอ่ะ
สายหมอบสายหมอบเรา
เออ
เวลต้อง62อ่ะ